เอาเลยครับคุณผู้ชมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็เข้าสู่ช่อง CYBER FF นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธี ลากหัวด้วยปืน Desert Eagle นะครับผมนะ ก็ บางคนส่วนใหญ่จะทำเป็นแล้วเนาะแล้วก็จะมาผม จะมาสอนพร้อมเทคนิคการตั้งค่าด้วยนะครับ การตั้งค่านะครับผม ก็การตอบสนองนะครับให้ตั้งตามนี้นะครับ มองรอบๆก็แบบ เก้าสิบเก้า กล้อง red dot หนึ่งร้อย scope คูณสอง หนึ่งร้อยคูณสี่ หนึ่งร้อย scope เอ ดับเบิลยู ศูนย์นะครับผมมันเป็นสูตรของผมเองนะครับ ผมใช้สูตรตัวเองนะครับผม ถ้าใคร ส่วนแบบการควบคุมตัวช่วยเล็งช่วยเล็งปุ่มยิงซ้ายแสดงตลอด เปลี่ยนอาวุธด่วนเปิด reload ด่วนเปการเล็ง เอ ดับเบิลยู กดยิงค้างเพื่อยิงรถสองมือพุ่งเปิดเทคนิครับค่าเริ่มต้นนะครับผม ส่วนเสียงนี่เสียงเพลง สิบสาม แล้วแต่เลยนะครับ ถ้าพร้อมวิถ้าพร้อมวิธียิงหัวจะเป็นไง ถ้าพอถ้าพร้อมแล้วจะเป็นไงเดี๋ยวไปรับชมวิธียิงลากหัวกันเลยครับไป ซึ่งถ้าถามว่าผมโหดมากไหมผมก็แบบไม่ได้โหดมากหรอกครับผม ก็ปืน Desert Eagle มันก็ลากง่ายนะครับผมสำหรับผมนะ มันพิ้วดีนะคะปืน Desert Eagle นะครับ ไม่เขา วิธีลากหัวนะครับ จริงๆให้ลากจากแบบ ตัว ลากจากอกไป อกไปหัวก็ได้นะครับผม หรือถ้าใครยังทำไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะคะ ฝึกไปเรื่อยๆนะคะผม ผม ฝึกไปเรื่อยๆเลยนะคะผมวิธีลากหัวด้วยปืน Desert Eagle นะคะผม ก็สำหรับผมง่ายแต่สำหรับใครอาจจะเป็นไงก็ไม่รู้นะครับ ให้เรานะครับ ถ้าระยะไกลนะครับผม ไหนๆก็มาและสอนทุกระยะเลยก็ได้ ระยะไกลนะครับ ให้เราแบบ ดึงแบบ แรงพอดีนะคะ ไม่ต้องดึงแรงมากนะครับ ถ้าเป็นระยะไกลให้เราดึงแรงแบบแรงพอดีมันก็จะติดหัว ระยะใกล้ก็ให้กระโดดจากนั้นก็เป้าไว้ข้างๆหัวแล้วก็ แล้วก็ ลากขวาหรือลากซ้ายก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ มา โป้ง ไม่เข้าหัวเอาใหม่โป้ง เอ้าผมผมลากสูงไปหน่อย เราไม่จำเป็นต้องลากสูงมากนะครับผมคนดู ใส่ชุด ฮีโรอิกซีซั่นหนึ่งเหรอ นี่นะครับผมระยะประชิดก็ไม่จำเป็นต้องลากแรงนะครับผม มาจังหวะนี้โป้ง ไม่เข้าหัวเฉยโป้งไม่เข้าหัวไม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้ย คนนี้เขาน่าจะสเต็ปดีนะโอ้โห ใครทำไม่โดนหัวหรือใครทำโดนตัวก็ได้นะคะผม มา วิธีลากนะครับผมจะสอนแค่สองระยะนะครับ ก็คือระยะจูบกับ ระยะจูบกับระยะไกลนะครับระยะกลางผมไม่ค่อยเก่งเนาะถ้าผมเก่งระยะกลางเมื่อไหร่ผมจะมาสอนนะครับ โบ่ง เห็นไหมผมไม่ค่อยเก่งระยะกลางครับคนดูเห็นไหม เห็นไหมระยะกลางส่วนใหญ่นานๆแบบอัดหัวนะครับผม มาโอ้ย มา มันไม่ไหวแล้วคนดูระยะจูบ โป้ง ถ้ามันจะยากนะครับถ้าศัตรูวิ่งไปวิ่งมานะครับผมแนะนำถ้าจะฝึกให้ฝึกหาเพื่อนมาเล่นด้วยบอกให้เพื่อนอยู่นิ่งๆนะครับ ผมบอกแล้วก็ไม่ใช่ว่าผมจะโหดมากนะครับผมคนดู ผมจะไม่ยิงผู้หญิงผมเหลืองคนนี้นะครับเขาเป็นเพื่อนผมเองนะครับ มา โป้งหัวแตกระยะระยะ เกือบไกล เวลาระยะไกลนะครับให้เราลากจากอกไปหัวนะครับ เห็นไหม ลากลากไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมฝึกบ่อยๆแล้วนะครับก็จะสามารถทำเป็นเองนะครับผม ไม่มีใครทำอะไรเป็นตั้งแต่เกิดนะครับผม มา เฮ้ยมีคนอยู่บนบ้านโป่ง ถ้าระยะไกลมากเนี่ยก็จะยากแค่นิดเดียวนะครับผม อย่าลืมนะครับผมให้ลากแบบตรงเกือบคอ อกเกือบคอนะครับผม ให้ลากอกตรงอกเกือบคอนะครับจากนั้นก็ ดึงขึ้นแรงๆเลยนะครับโดยเฉพาะระยะไกลนะครับ ระยะไกลให้ดึงขึ้นแรงนะครับผมแต่ถ้าเป็นระยะจูบให้ดึงแรงพอดีนะครับไม่ต้องแรงมาก ให้ดึงแรงๆพอดีให้ดึงแรงๆพอดีนะครับถ้าเป็นระยะจูบนะครับผม มาเนาะมา โป้งไม่เข้าหัวเอาใหม่ไม่เอาเอาเอาใหม่โป้งเอาเข้าตัวก็ยังดีอะ โป้งไม่เข้าหัว โป้งไม่เข้าหัว เกิน วิธีฝึกนะครับก็ ง่ายผมก็พูดพูดไปแล้วตอนต้นต้นคลิปนะครับเนาะ โป้งไม่เข้าหัวเฉย หรือคุณผู้ชมจะนั่งยิงหัวก็ได้นะครับผม นั่งยิงหัวกับยืนยิงหัวหรือนอนยิงหัวก็แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ แต่วิธีลากเนี่ยต้องลากจากอกไปหัวนะครับผม หรือใครมีวิธีที่ดีกว่านั้นก็ แล้วแต่เลยนะครับผม โมกว้ายอู้ซองควง อัดหน้าแตะ โอ้โหซองควงแพ้ Desert เฉย มา โป่ง อุ้ย เม็ดเดียวแตก สวยมวยคนดู คลิปอาจจะสั้นนิดนึงนะครับผมนะ วันนี้นะ เพราะแบตผมยังไม่ค่อยพร้อมนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผม คลิปก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับ วิธีลากหัวนะครับ ให้ลากจากอกไปหัวนะครับ ลากจากอกไปหัว แล้วคุณผู้ชมก็จะทำเป็นเองนะครับ บ๊ายบายคนดู บาย